สิ่งที่บอสบิ๊กพูดไป เฮาบ่จำเป็นต้องหาโตคนผิด ให้กำลังใจคนทำงานดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าว ให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับได้เห็นความเคลื่อนไหวการไลฟ์สดบรรยากาศกำลังนั่งรับประทานอาหารนะครับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็พี่แม่เดียวพร้อมแม่แซมนะครับในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย ช่วงหนึ่งเพิ่นก็ได้มีการเว้าถึงนะครับนิทานเรื่องหนึ่ง เพิ่นเว้าเป็นนิทานแล้วกันนะครับ สืบเนื่องจากนะครับมีศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิก ไม่สบายกระทันหันนั่นก็คือน้องสแตมนะครับตามที่เขาหูนะครับน้อยโอกาสน้อยครั้งมากนะครับที่น้องสแตมจะป่วยหรือลางานนะครับ เรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเพราะน้องไม่มีเสียงนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเพื่อจะฉีดยาหรือรักษาร่างกายก็ตามหมอวินิจฉัยไปนั่นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับการเบ้าการจาของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้มีการเบ้าช่วงหนึ่งว่าได้มีการไปขอความร่วมมือนะครับจากศิลปิน คนหนึ่งนะครับให้มาซอยการซอยงานในบรรยากาศค่ำคืนนี้ที่เฉาชะกันนะครับผลปรากฏว่า นิทานเรื่องนี้ศิลปินท่านนั้นตอบว่าบ่มีสุดนอน การว่าบ่มีสุดนอนนี่มันนัยยะไปถึงสิ่งที่เพิ่นเปรียบเทียบหรือเปล่าอาจจะเป็นชุดทำการแสดงหรือไม่อันนี้บ่คาดเดาได้ครับ FC ครับได้สิ่งที่ได้เห็นนะครับหลังจากที่บอสบิ๊กได้ เบ้าจาออกไปในไลฟ์สดกับมีพี่ๆหลายๆเพจนำเสนอเรื่องราวนี้ออกไปอย่างกว้างขวางนะครับ FC หลายคนก็ไปคอมเมนต์นะครับต่างๆนานานะครับ บางคนก็บอกว่าสอบผ่านบางคนก็ 100% นู่นนี่นั่น ซึ่ง นะครับถ้าความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วนะก็ตรงกับเพจบางเพจที่เพิ่นบอกนะครับว่าบางเรื่องนะครับที่บอสบิ๊ก เบ้าออกไปบ่ต้องไปสงสัยหรือหาคนทำผิดล่ะปล่อยให้ทั้งค่ายเป็นคนออกไปเตือน นะครับเพราะบางเทื่อเฮาก็เดาไปมั่วและที่สำคัญครับ มันกระทบ ต่อศิลปินคนอื่นที่เขาตั้งใจทำงานนะครับ อย่างที่หัวข้อผมบอกครับให้กำลังใจคนทำงานดีกว่าครับช่วงนี้ เฮาสิได้เห็นความรู้สึกที่บอสบิ๊กเพิ่นบ่นเพิ่นอิหยังมากมายเป็นการที่เพิ่นกระตุ้นลูกทีมของเพิ่นนะครับอยากให้ลูกทีมเพิ่นมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้นะครับมี energy มี สิ่งหน้าที่จะ นะครับ เป็น point เฮ็ดให้ตัวเองนะครับอยากเฮ็ดการเฮ็ดงาน ให้นึกถึงบรรยากาศวันที่เฮ็ดค่ายใหม่ๆตั้งค่ายใหม่ๆงานก็ยังบ่ค่อยมีนะครับ ต่างคนต่างกะบ่นต่างๆนานา พอมีงานหลายกะบ่นมันเหนื่อยกะบ่นว่าบ่เอาแล้วนู่นนี่นั่น มันเป็นจิตวิทยาของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เพิ่นอยาก จะส่งเสียงดังๆไปถึง ลูกๆศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกว่าเฮาต้องพร้อมกว่านี้ ว่าเราต้องสู้กว่านี้ฤดูกาลนี้เฮามาไกลแล้วฤดูกาลนี้เรามีงานเยอะกว่าเดิม งานคือเงินครับ การสร้างงานที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างผ้าทำนี่ล้วนทำให้ทุกคน อยู่ดีกินดี บ่แค่เฉพาะตัวศิลปินครับคนข้างหลัง ตัวศิลปินเองนั่นแหละครับ จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ่ว่าจะเป็นครอบครัวบ่ว่าจะเป็นบุตรหลาน บ่ว่าจะเป็น เครือญาติต่างๆนานามื้อนึงเฮามีชื่อมีเสียงเฮามีการมีงานหลั่งไหลเข้ามานะครับบ่ขาดสายมันก็เฮ็ดให้เฮามีรายได้เข้ามารวมถึงการ support ดีๆจาก FC บ่ว่าจะเป็นบ้านฮักบ่ว่าจะเป็น ทางหน้าร้านเวที นี่คือช่วงระยะเวลานะครับขาขึ้นของโตเกียวมิวสิกอย่างแท้จริงฉะนั้นแล้ว สิ่งที่บอสบิ๊กเพิ่นเว้าสิ่งที่บอสบิ๊กเพิ่นนำเสนอในไลฟ์สด อย่างที่บอกล่ะครับ เฮาบ่ต้องไปสงสัยได้ครับบ่ว่ากันครับ FC ครับแต่เฮาบ่ต้องไปหาตัวคนผิดหรอกให้ ทางค่ายเพิ่นนะครับจัดการสิบอกมาเตือนสิบอกกล่าวหรือ สิเฮ็ด คาดโทษทัณฑ์บนหยังก็ตามแต่ให้เป็นระบบของทางค่ายเพิ่นครับเพราะว่าสิ่งนี้มัน สำคัญมากๆนะครับ ศิลปิน นะครับ ให้มาซอยและปฏิเสธอ้างนู่นอ้างนี่ให้นึกถึงวัน ที่ได้รับโอกาสได้ยืนอยู่บนเวทีโตเกียวมิวสิกครับฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้นะครับก็ให้เป็นทางค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นพินิจพิจารณานะครับอาจจะบอกกล่าวหรืออาจจะนำมาเว้ามาจานะครับให้ FC ได้รับรู้รับทราบหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นครับหรือเพิ่นจะคุยกันหลังบ้านหรือเพิ่นจะคุยกันภายในดีกว่าครับดีกว่าให้เป็นหน้าที่ของทางผู้บริหารเพิ่นนะครับเฮาสงสัยได้ครับเฮาสงสัยได้แต่อย่าไปคาดเดาแล้วก็เดามั่วๆโดยมันจะไปกระทบศิลปินคนอื่นซึ่งเขานะครับเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ไปพร้อมกับค่ายโตเกียวมิวสิกอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับหลายคนเพิ่นก็มีเหตุปัจจัยส่วนตัวนะครับอย่างที่เฮาฮู้นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างครูจุนีนะครับเพิ่นก็ต้องมีเวลาในอาชีพของเพิ่นและก็มีเวลาซึ่งมันเป็น part ที่เพิ่นคุยกันกับทางบอร์ดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เห็นชอบในส่วนที่ ครูจุนีเพิ่นเป็นอยู่ฉะนั้นแล้ว นะครับเฮาอย่าไปเดาอย่าไปโทษผู้อื่นเด้อนะครับอย่าไปคิดว่าเป็นเศร้าอันนั้นเป็นเศร้าอันนี้แต่นู่นนี่เนี่ยครับศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกมันมีบ่กี่คนหรอกครับแต่ว่าอย่าไปเดาอย่าไปคาด ผลไปกระทบผู้อื่นนะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเสียกำลังใจในการทำงานปล่อยผ่านและก็ให้บอสบิ๊กและก็ทีมผู้บริหารเพิ่นนะครับเป็นคนพินิจพิจารณาหามาตรการ สิลงโทษหรือคาดโทษหรือสิหยังก็ตามแต่ออกใบเหลืองใบแดงก็ว่ากันไปเป็นสิทธิ์ของทีมผู้บริหารเพิ่นแต่ว่าเฮา FC นะครับเฮาก็ต้องเฝ้ามองและก็ให้กำลังใจคนทำงานครับ ขึ้นเหนือลงใต้ไปนำกันนี่ซุมื้อเอาคนที่โฟกัสอยู่ด้วยกันนะครับอย่างค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเฮาก็เห็นได้หลายคนแสดงความสามารถแต่เห็นถึงสิ่งใหม่ๆที่เขามาเติมเต็มนะครับเพราะว่าจะเป็นการแสดงของตลกเพชรน้องตุลเฮาก็ได้เห็นความแปลกใหม่นะครับ รวมถึงโชว์ต่างๆบ่ต้องห่วงบ่ต้องเว้ากันล่ะครับอันนี้ มาแรง เปลี่ยนสคริปต์ไปใหม่อยู่เรื่อยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันสิ่งที่บอสบิ๊กเพิ่นได้ออกมาเว้าเฮา FC นะครับกะอย่าไป พาดพิงผู้อื่นอย่าไปคาดเดาให้ผู้อื่นเสียหายเนาะสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ผู้บริหารเพิ่นจัดการดีกว่าผมว่าครับนี่คือความคิดของผมนะครับ FC คิดเห็นเป็นประการเช่นใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาสิทธิของแต่ละคน อธิบายได้ครับเว้าได้คอมเมนต์ได้บ่ว่ากันครับแต่สิ่งที่มุมมองของผมเห็นแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เฮาบ่จำเป็นต้องไปสงสัยหรือหาคนทำผิดหรอกครับให้บอสบิ๊กเพิ่นจัดการให้ทั้งค่าย มีมาตรการออกมาดีกว่าเฮาให้กำลังใจคนทำงานดีกว่าครับนี่คือข้อคิดเห็นจากช่องของผมเองครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ